สวัสดีครับผม ครับตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สินค้าปลอมและเลียนแบบนะครับผมพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับผมและตอนนี้ครับมีวิทยากรมาให้ความรู้เราสองคนครับผมขอเชิญพี่ปิยพลและพี่จุฑารัตน์ครับผม สวัสดีครับ ครับผม นี่เป็นวิทยากรที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับผมแล้วผมอยากจะทราบว่าพิพิธภัณฑ์ที่นี่ครับผมมีจุดเริ่มต้นมาได้ยังไงครับผม
โอเคนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Museum of Counterfeit Goods นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือพิพิธภัณฑ์สินค้าปลอมและเลียนแบบนะครับของบริษัท Tiriki and Gibbins นะครับ บริษัท Tiriki and Gibbins เนี่ย เป็นสำนักงานกฎหมายนะครับที่ ทำดำเนินคดีเกี่ยวกับการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับแล้วก็เราเนี่ยได้เริ่มก่อตั้งบริษัท Tiriki and Gibbins เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อประมาณ120 กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ เราก็ได้มีการทำคดีเกี่ยวกับการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในเมืองไทยนะครับทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นประเภทหลักๆได้ประมาณ3ประเภทนะครับก็คือ เครื่องหมายการค้านะครับหรือ trademark นะครับแล้วก็เป็นสิทธิบัตร
ครับ
นะครับ หรือ patents นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นลิขสิทธิ์ copyright นะครับ
อืม
ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทที่เป็นเครื่องหมายการค้าเนี่ยก็อย่างเช่นพวกโลโก้พวกแบรนด์พวกยี่ห้อต่างๆนะครับ ส่วนสิทธิบัตรเนี่ยก็จะแบ่งเป็นประเภทหลักๆได้อีก2ประเภทนะครับก็จะเป็นสิทธิบัตรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ นะครับ invention นะครับ
ครับผม
หรือเป็นดีไซน์เรื่องของการออกแบบนะครับเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับในส่วนของ
การออกแบบ ครับ
copyright เนี่ย หรือลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะได้แก่พวก หนังเพลง
อ๋อ การก๊อปปี้ต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ซอฟต์แวร์นะครับพวกนี้นะครับซึ่งบริษัทของเราเนี่ยก็ทำคดีพวกนี้
อ๋อครับผม
มาเรื่อยๆนะครับซึ่งในการทำคดีเนี่ยเราก็จะมีการรวบรวมพวกตัวอย่างสินค้านะครับที่เราได้รับจากทางลูกความเนี่ย
อืม
ลูกความเนี่ยจะส่งพวกสินค้านะครับมาให้เราเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบการดำเนินคดีหรือประกอบการพิจารณาคดีนะครับ
ครับผม
ซึ่งสินค้าพวกนี้มันก็เราก็เก็บรวบรวมมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจน เราคือทางคุณเดวิดไลแมนนะครับซึ่งเป็นCEO ของบริษัทเราเนี่ยก็มีความเห็นว่า แทนที่จะทิ้งมันไว้เฉยๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็น่าจะเอามาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษา
อืม
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะในส่วนของพิพิธภัณฑ์นี้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี
ครับ
2532 จนถึงปัจจุบันนี้ประมาณ
อ๋อครับ
23 ปี
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการจัดแสดงสินค้าเนี่ยทั้งหมด ในเฉพาะในพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยจะมีประมาณ600 กว่าชิ้นนะคะแล้วก็จะมีเก็บอยู่ในส่วนของคอลเลกชันประมาณ 4,000 กว่าชิ้น
นะครับ
โดยการจัดแสดงหมวดหมู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยทั้งหมดจะมี 14 ประเภทนะคะก็จะแบ่งเป็นตามสินค้าแต่ละอย่างอย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางยา นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันนะคะว่า ในพิพิธภัณฑ์มีจัดโชว์สินค้าตัวไหนบ้าง
ครับ
นะคะเชิญค่ะ
ครับเชิญเลย
คอนเซ็ปต์ของที่นี่นะคะเราจะจำลองให้เหมือนกับเป็นตลาดมืดนะคะเป็นตลาดที่มีการจำหน่ายสินค้าปลอมต่างๆนะคะก็เลยจะดูว่าเป็นแบบลึกลับซับซ้อนนิดนึง
อ๋อครับผม dark หน่อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนี่คือเยอะที่สุดคือเสื้อผ้าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยเป็นฐานหลักในการผลิต
เสื้อผ้า
ส่งออกใช่แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ถูกกระจายไปที่ทางแถบอินโดจีนเช่นเขมร กัมพูชา เขมรที่เราเรียกว่ากัมพูชาค่ะแล้วก็พม่าแล้วก็จีนก็จะมี import เข้ามา
อืม
อันนี้จะเป็นเก็บคอลเลกชันรวบรวมทั้งหมด นะคะว่ามีตัวไหนแต่ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตภายใต้แบรนด์ของ PGA ซึ่งเป็นเคสที่ไม่ได้มีการต่ออายุการขออนุญาตผลิต
อ๋อ
แล้วก็ทางผู้ผลิตเนี่ยนำไปจำหน่ายโดยที่ไม่ได้ต่ออายุตรงนั้นก็เลยทำการยึดมา อันนี้ก็นำมาจัดแสดงข้างใน
ครับ
ให้ได้ดูกันนะคะ
คือสินค้าที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับมันจะมีทั้งประเภทที่เป็น สินค้าปลอม
ครับ
แล้วก็สินค้าเลียนแบบซึ่งสองอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับไอ้คำว่า counterfeits นะครับในที่ที่เป็นชื่อพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมันหมายถึงสินค้าปลอมแต่ว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยภายใน พิพิธภัณฑ์เราเนี่ยจะมีสินค้าทั้งสองแบบทั้งประเภทที่ปลอมเลยคือเหมือนทุกอย่างนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีประเภทแบบเหมือน แต่คล้ายคล้ายแต่ไม่เหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราเรียกกันว่ามันเป็นสินค้าเลียนแบบนะครับ
มันละไม้ละไม้นะฮะ
เกตการดูสินค้าปลอมในพิพิธภัณฑ์นะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีแท็ก นะคะที่เป็น
ดูป้ายครับ
ป้ายค่ะเป็นตัว F แต่ว่าเป็น reverse นะคะก็คือเป็น fake เราหมายถึง
ครับ
fake ก็คือของปลอมแต่ส่วนในแท็กที่เป็นตัว
อ๋อ
G ก็คือ genuine คือของแท้
จริงครับ
นะคะแต่ในส่วนที่ไม่มีป้ายเนี่ยก็แสดงว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าปลอม
ครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าอยู่ของแท้นะฮะของแท้ <laughs> ของแท้ครับอย่าเพิ่งจับผมนะฮะ
ในส่วนตรงนี้เป็น showcase ของ Lacoste นะคะซึ่งเป็น
อืม
ที่เราได้ยึดมานะคะจากทางตู้ที่ถูก
ครับ
แล้วก็เลยนำมาแสดง
ลากอสเนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังนะครับในเมืองไทยนะครับซึ่ง พอจะบอกคร่าวๆได้นะครับว่าอย่างลากอสเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะดูว่าของจริงหรือของปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของปลอมเนี่ย เสื้อผ้าไซส์มันจะเป็น S M L นะครับแต่ลากอสเนี่ยของเขาเนี่ยไซส์เขาจะไม่เป็น
ครับ
S M L เขาจะเป็นตัวเลข
ยังไง
2 4 6หรืออะไรอย่างนี้ถ้าเกิดไปตามร้านเนี่ยร้านบอกว่าน้อง
อ๋อ
ไซส์ของน้องในขนาด S ลากอสพอดีเลยนะแสดงว่าน้องเจอละ
แน่นอนแหละเจอแน่แน่
ใช่ นะครับ
แต่เราจะมีการแนะนำค่ะว่าหลักในการที่จะสังเกตว่าสินค้าเป็นสินค้าลอกเลียนแบบหรือสินค้าปลอมได้ยังไง เราจะมีหลักก็คือ 3P นะคะ P1 คือ price คือราคา ถ้าเกิดราคาที่เราซื้อปกติกับราคาที่เราไปเห็นข้างนอกเป็นราคาที่แตกต่างกันมากแล้ว ดูแล้วอันเนี้ยเป็นข้อสังเกตได้เลยว่า
ง่ายๆเลยนะครับ
อาจจะเป็นของปลอมนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือ place คือสถานที่นะคะ สถานที่อย่างปกติเวลาเราไปซื้อของพวก Lacoste หรือพวกแบรนด์เนมเนี่ยส่วนใหญ่คือจะอยู่ในห้างแต่ถ้าเป็นสถานที่ที่เป็นที่เปิดอย่างเช่นตามถนน
ใช่ครับ
ที่เวลาเราเดินไปแถวสุขุมวิทหรือเป็นตลาดทั่วไป
จตุจักรอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเราอาจจะ คาดเดาได้ว่าอันนั้นก็คือเป็นสินค้าปลอม อย่างที่ 3 ก็คือ packaging packaging เนี่ยเป็น รูปแบบของกล่องหรือผลิตภัณฑ์
ครับ
คือก็เปรียบเทียบกันได้สำหรับคนที่เคยซื้อวัสดุนะคะจะแตกต่างจากของแท้ แล้วก็ตัวรูปของตัวอักษรโลโก้เนี่ยก็จะมีความคมชัดมากกว่า
ครับ มันเป็นหลักคร่าวๆที่เราใช้ใน
ทำง่ายๆใช่ เราแนะนำ
การ ประเมินสินค้าว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับแต่ว่าก็มันก็อาจจะใช้ไม่ได้แน่นอนแต่ว่ามันก็เป็นถือว่าเป็นหลักคร่าวๆที่เราใช้ยึดได้นะครับเราก็เรียกกันภายในบริษัทของเราเองนะครับว่าหลัก 3P ก็คือ price place packaging นะครับคือถ้าเกิดเราสังเกตสินค้าชิ้นนี้เนี่ยราคามัน
อ๋อ มันถูกจัง
ต่ำกว่าราคาปกติสัก 40% เงี้ยเราอาจจะคิดว่าเราโชคดีหรือเปล่าที่แบบเราได้สินค้าราคาถูกแต่พอเราดูสถานที่อย่างเช่นสินค้าชิ้นนี้มันไป ขายอยู่ข้างๆโรงหนัง
มันจะดีเหรอ
ติดถนน
อืม
แล้วพูดแล้วคนขายบอกว่า เนี่ยเพื่อนพี่เอานำเข้ามาเองแหละจากเมืองนอกไม่เสียภาษีก็เลยถูก
อืม
เราจะคิดว่าเรายังโชคดีอยู่ไหมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแพคเกจจิ้งนะครับถ้าเกิดเราใช้ของสินค้าชิ้นนี้มาเป็นเวลานานเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสีมันเป็นยังไงนะครับตัวหนังสือมันเป็นยังไง ตำแหน่งต่างๆ ของการ label สินค้าเป็นยังไงนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราใช้ในการประกอบการพิจารณาดูว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงตอนขั้นตอนที่ว่าต้องมีการฟ้องร้องอะไรกันจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้อง ดูว่าของจริงของปลอมเนี่ยต้องการข้อมูลจากทาง เจ้าของผลิตภัณฑ์จริงๆว่ามันมีวิธีการดูยังไงนะครับ
อืม ครับผม
ครับ